สวัสดีค่ะ สาวๆ OL republic วันนี้นะคะเราเปลี่ยนสตูดิโอค่ะ วันนี้เรามาที่ดีว่าโยคะสตูดิโอที่จังหวัดอุบลราชธานี พอดีจิ๊บมาสอนเวิร์กช็อปที่นี่ค่ะ ก็เลยแวะมาถ่ายวิดีโอด้วยเลย สตูดิโอที่นี่นะคะมีสีสันสดใสมากๆเลย ข้างหลังนี่เป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีสีชมพู สีเขียวอีก ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดนี้นะคะ ก็เข้ามาฝึกกับครูนุกเจ้าของสตูดิโอกันได้ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะเป็นการฝึกโยคะต่อจากครั้งที่แล้ว เป็นโยคะสีชมพู โยคะเพื่อความสวยความงามต่อไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าคราวนี้นะคะไม่ได้เป็นท่าโยคะตามปกติ แต่ว่าเป็นเทคนิคการหายใจ แล้วประโยชน์นะคะดีมากๆเลยค่ะ ช่วยให้เลือดลมสูบฉีดแล้วก็ไหลเวียนได้อย่างดี นอกจากนี้นะคะยังช่วยกระชับหน้าท้องได้อีกต่างหาก ดีใช่ไหมล่ะคะ ท่านี้นะคะไม่เพียงฝึกได้บนเสื่อโยคะเท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนั่งทำงานอยู่ หรือว่านั่งขับรถอยู่รถติด หรือว่ากำลังรอรถอะไรก็สามารถฝึกได้เลยง่ายๆค่ะ มากันเลยค่ะ นั่งตัวตรงท่าไหนก็ได้นะคะ จะนั่งคุกเข่าก็ได้ ขัดสมาธิก็ได้ หรือว่าใครจะนั่งเก้าอี้ก็ยังได้เลย ที่สำคัญคือให้หลังตรงขึ้นมา หลังตรงขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เปิดหัวไหล่เปิดสบายๆเท่านั้นเอง จากนั้นค่ะ เราใช้มือข้างขวาจับที่หน้าท้องไว้ เราจะหายใจเข้าออกผ่านจมูกกันนะคะ แล้วเราจะเน้นที่ลมหายใจออก ลมหายใจออก เวลาที่ลมหายใจออกมาเนี่ย เราจะให้หน้าท้องแฟบเข้าไปค่ะ เวลาหายใจออกท้องแฟบ หายใจออกท้องแฟบ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูจิ๊บก่อนนะคะ มือจับท้องไว้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เราหายใจเข้าแค่ครึ่งเดียวค่ะ เราก็เริ่มอย่างนี้นะคะ เราจะหายใจออก หายใจออก แล้วก็ให้หน้าท้องดึงเข้ามา ลองดูนะคะ พร้อมกันค่ะ หายใจเข้าลึกๆก่อน หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าครึ่งเดียวค่ะ แล้วก็เริ่ม ครั้งสุดท้ายเนี่ยเราก็หายใจออกให้ลมหมดปอดเลย จากนั้นก็วางมือไว้ที่ตัก พักก่อนสักแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ เราค่อยฝึกต่อไป สำหรับคนที่ฝึกแล้วก็ควบคุมกล้ามเนื้อหน้าท้องได้แล้วนะคะ คราวนี้ไม่ต้องจับท้องแล้วก็ได้ วางมือที่ขาได้เลย เรามาลองกันใหม่อีกรอบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าลึกๆผ่านจมูก หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าครึ่งเดียว แล้วก็เริ่มค่ะ เมื่อฝึกหายใจแบบกปาลบาตินะคะ จะรู้สึกว่ามีความร้อนเกิดขึ้นมากในร่างกาย ดังนั้นแล้วประโยชน์ที่สำคัญที่สาวๆจะต้องชอบแน่นอนก็คือหน้าท้องค่ะ กระชับ นอกจากนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารนั้นน่ะทำงานได้อย่างเป็นสมดุลดีขึ้นด้วย สำหรับระบบที่ทำงานหนักไปก็ให้เบาลง สำหรับระบบที่ทำน้อยไปก็ให้ทำงานให้ดีมากขึ้น ดีใช่ไหมคะ ฝึกท่าแค่นี้เองไม่ต้องขยับแข้งขยับขาด้วยซ้ำ อันนี้ก็เป็นโยคะสีชมพูอันสุดท้ายของเรา แล้วมารอดูกันนะคะว่าคอลัมน์หน้าจิ๊บจะมีโยคะอะไรมาฝากสาว OL republic ทุกคน วันนี้ลาก่อนนะคะ จากดีว่าโยคะสตูดิโอที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ